สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับบ่าวดำพาพี่พาน้องมากินหนังงัวครับ เป็นส้มหนังงัวครับ ใส่กับส้มผักครับมื้อนี้แกม
หนังหรือตีนพ่อดำ
น่าจะเป็นตีนงัวนะพ่อดำกับบ่าวพิษส้มตีนงัวครับมื้อนี้ อันนี้ส้มผักครับพ่อดำคั้นเองครับนี่ กับมือเลยเด้อแม่นกเด้อแซ่บๆครับ แกมบักพริกลูกโดด มีแจ
ซีมแล้วบ่เบิ่ง
วขมครับ มาจำนำโอ้ยอยากเพิ่นกินวัดปลาลงมือเลยพี่น้องเอ้ย
พ่อดำผู้เบาหลาย
แซ่บๆน้ำกันครับ เบิ่ง เห็ดแนวกับแกมก็ได้ครับเพิ่นนี่
เอาอยู่บ่เขานะ เอาเองบ่
ครับ พริกลูกโดดเอาใส่ลงไปครับนี่ โอ้เป็นตีนงัวนะครับ นะ
พี่น้อง ไงฮะ
ใช่ปะ ใช่ปะใช่ปะใช่ปะ ใช่ปะ
ระเบิดคือแสบแห้งฮะ
จำเจียวขมครับ
สัตว์มัน
เอาเขาไปยัง เอาเขาไปยัง
ปานการพูดน้อยเฮา
เนี่ย เนี่ย
เอาเขา
กรอบแห้ง
ลองจำแจวเบิ่งให้แบบ
คืออย่างวะ จำไปแล้ว แซ่บ
หมากริมใหม่หรือมาหมากริมฟ้าครับ
กรุบๆเลยพี่น้องอันนี้นะ
หมากริมฟ้ากับหมากริมใหม่
สุกเล็กก้อยคมนี่เข้ากันขนาดครับ เอาใส่เจียวขม
ครับ
โอเค เนาะ พ่อดำ
จำเจียวบดีเพชร
ลองจับเบิ่ง
จำแล้ว
พอดีมัน เอาส้มผักใส่น้ำ
เป็นรสชาติไงพ่อดำ
เผ็ด
ส้มผักใส่ผัก
เผ็ดปะ เจียวขมไม่ต้องเผ็ด
นี่เบอร์เอาลองจำแจวตัวนี้มา
เจ็บอ๋อ
ลองเบิ่งครับ
ไปสิกิน
ใส่กับส้มผัก
ของอันคัก
หรือว่าเนื้อแกมก็ดี
แซ่บแบบบ่บรรยะบรรยังเลยพี่น้อง
เผ็ดรำ
เบอร์สิเอาอันใด
เผ็ดจัง กินแจ่วหลาย
เราจะเอานี่ให้ไงก็มือเลย
กรอบ
มีแต่แนวเป็นแท้มื้อนี้ระเบิดนะ เอาเขาบ่
เอาเอง
เอาเองบ่
แซ่บครับ ส้มผักกับคันมื้อนี้กินมื้อนี้เลยครับ ทั้งนมครับ
น้ำอะไร
ไอ้มี่ ผักกะหล่ำแน่ครับผักบัวแน่ แล้วเพิ่นนี่จำแจ่วขมนี่มันครับ
เออเขาบ่
กันเปื่อนเลย
เอาเขาอยู่บ่
การเป็นยังครับเพื่อน
เขาพังกับอะไร
จกให้กับบ่เอาเด้อค่ะพี่น้อง
ทุกกินแบบ
เพิ่นว่าเพิ่นใหญ่เป็นบ่าวเหรอ บ่แม่นมักผู้สาวเหรอบ่
พักพักพัก กินผักน้ำ
แม่น
แซ่บ
พาระเบิดมากินส้มผักมาเลย
เอาเนื้อนำนี้เอา
กินเจียวครับนี่ ยุบเข้าไปทั้งผักเข้าบาน ครับยังไงเลยครับ พริกยังอันนี้จะเหี่ยว นี่
กรุบๆเลยพี่น้อง
นั่นนั่นกันเลย จะพัก
แซ่บอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
มักส้มผักเพิ่นว่า
ต้มเคยกินส้มผักเคยกินแล้วจ้ะ
ส้มผักกับ คั้นใหม่ๆครับพอดีเลย
มันจะตอนมันจะแซ่บเนาะ
ฮัก ฮักแซ่บ
ส้มงัวคุณนั่นอยู่
ฮักครึ่ง ฮักครึ่ง
ยกได้ยัง
เหลือมันกึดๆครับนี่เบิ่งเอ็นแก้ว
พร้อมเลย
ไง
แจ่วพี่น้อง
แจ่วบ่พี่น้อง
ถ้ามันจำเจอเบิ้ลแหละ ประดับนากินแล้ว
จำแจ่วลงไป
แบบนี้บ่เบอร์มันแซ่บ
อืม
นุ่มๆแม่นความเบอร์
รู้สึกว่าอ้วนขึ้นแล้วแม่นกเอ้ยยำแกมสองเทื่อแล้วมื้อนี้
บ่ได้อ้วน
มันคือกึดๆดีเลยแม่นก
มันนกว่าเขาจะเอาตีนงัวมาเห็ด
งาม เดี๋ยว
กันกล้าเพชร
กินเจียวขมรส
มึงติบของ
ใครกินเบิด
บอก
ใครกินเบิด
เราเบิร์ดอะไรกินเบิร์ด
กันเบิดแต่ เอาไปไปจับ กูหยอกกูหยอกก็จะเอาไป
เพิ่นอยากมานำมานี่ แล้วเบิร์ดสิกินหยัง สิป้อนบ่
เขา
โอ้จุกเขาให้เลย
สูตรนางตักคือเก่าครับ
จกเองก็ได้
สมๆใส่กันเนาะโอ้ยมื่นครับมันมื่น
พอแล้ว พี่น้อง
ทำเป็นว่าได้บวงเนาะสูตรสดน้ำนะ กระดำ
ยกถาดสดหรอบ่
แซ่บอยู่สูตรที่มือพอดำคันนะ
ครับ
บ่แสบไปได้เลยพี่น้อง
แล้ว
แบบมันทันผสมปานใดเนาะ
ระเบิดก็กินเป็นเด้อค่ะพี่น้องสมพัก
กินแบบนี้ เคย
เบิร์ดกินกับหยังก็ค่ะ
โอ้หมดคัด
ไม่ใช่
ตรงนี้
หมดกัดมาได้โรงเรียนบ่
แบบเผ็ดๆเลยครับ
กึดๆเลยพี่น้อง เบิร์ดกินได้ไหม แซ่บเนี่ย
แบบดีกัน แค่ใด กินแบบดีกัน
เอาเลย
กินแบบหยุดบ่ได้เลยพี่น้อง
หนังใส
เอา เฮ้ยระเบิดบางอย่างนะพี่น้อง
แล้วก็กินเอง
เดี๋ยวกันกินเองครับ ถ้ามีนกแดดจะซองเนาะ
มันบ่ยานดำเนาะแต่พอดำมันดำ มองนี่มันแซ่บปะดำ ใสๆนี่มันเอ็นแก้ว
น้อยพี่น้องว่าคือจับหลายมือแต่มันมื่นนะครับนี่ เห็นขาวๆนี่มื่น เอาแดด
เบอร์เอาแม่เนี่ยเอา อืม
ความหนุกเป็นบ้าง
เอ้าก็กินแหละของเบอร์น่ะ
ส้มตีนงัวหรือว่าส้มหนังงัวเด้อครับ เด้อ มื้อนี้ แน่นอนแหละครับ เห็นพ่อดำกินแม่นกเพิ่นต้องอยากได้เด้อแม่นกเอ้ยเฮ็ดอะไรบัดนี้แม่นกก็บ่เฮ็ดขายเพิ่นนะ
ซื้อมาขายพี่น้องก่อนเลยนะ
ขาย
ส่วนมากพี่น้องครับยามทำของพ่อดำก็อยากซาแน่เด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้ไปส่งทานเด้อครับ เด้อแต่ว่าบ่โกงเด้ <laughs> อดใจรอจักครู่นะครับ ใช้เวลาแน่พี่น้องท่านใดที่สั่งของเข้ามาก็ได้ ต้องขอโทษขออภัยในการล่าช้าครับ เป็นนำพ่อดำแหละพ่อดำบ่ได้ไปส่ง
แม่นพ่อดำไข่งาน
เบิ่งเอา
คำสุดท้าย
เอา ฮู้จักค่ะว่าหมูจะเป็นคำสุดท้าย
ส้มตีนนะครับสิมีแต่หนังโดยเฉพาะเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าผักอันนี้พี่น้องคั้นเอาเองซะเด้อครับ เอาพ่อดำก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แซ่บครับไปกับแจ่วบีขมๆในการครับมื้อนี้
มาถิ่ม
เอาขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาครับ ที่เขามาติดตามรับชม เป็นกำลังแรงอกแรงใจให้พ่อดำแม่นกน้องกันครับมื้อนี้ทางช่องน้องวุฒิกับฮักนกชาแนลชาแนลครับอีกช่องทางหนึ่งนะครับเด้อฝากเข้าไปติดตามเป็นกำลังแรงอกแรงใจดีใจแท้พี่น้องเอ้ยเห็นพี่น้องติดตามเพิ่นเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังได้10,000คนนะครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ